ช็อตนี้โอเค carry เขาตายนะครับ ดูครับเล่นกัน Thunderclap ช็อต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 ตาย เป้งเรียบร้อย แล้วก็เอาเลนต่อนะครับ ช็อตช็อตช็อตเรียบร้อยแจะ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  ตายครับ หลบไม่ได้ก็ตายเรียบร้อย โอเคครับช็อตนี้เราไปบนเลยครับโอ้โหบนเลือดน้อยมากเลยครับสองตัวนี้สองตัวนี้บอกเลยว่าไม่ไหวกับผมแค่นั้นแหละช็อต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  เรียบร้อยนะครับ เอาตายครับร่วงเรียบร้อยเข้ามามันไม่ตายดินั่นนะ โอเคครับเราเลี้ยวตายนะครับ โอเคหลบได้เห็นภาพมากขึ้น เข้าเลยครับช็อตเนี้ย อุ้ยโดนล็อกดูท่านผู้ชมโอ้โหโคตรอึดโคตรอึดอะ โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Tulen ป่าเหมือนเดิมนะผมเพิ่มเติมไม่มีอะไรนะครับผมเฮ้ยเราเอลสูท่าเต้นอะไรของมันวะเนี่ย ท่าแบกศพบ่ โอเคครับนี่ครับพยายามใช้ skill 2ข้าม buff ฟ้าแบบนี้นะครับมันจะได้2 stack นะครับถ้าเราใช้ skill 2ข้ามศัตรูเนี่ยมันทั้งติด slow แล้วก็ได้ทั้งได้2 stack ด้วยนะครับ2 stack สีขาวครับเวลาเล่น Tulen นะครับพยายามเล่นกับ Thunderclap ไปนะครับผมก็จะมาบอก วิธีแนวทางการเล่นด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ๆนะครับก็ช่วยกันกดติดตามผมด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมจะบอกแนวทางการเล่นด้วยนะครับเกมนี้ โอเคครับช็อตนี้ผมก็จะพยายามปา skill 1ไปก่อนนะครับต่อยเข้าไปนะครับยังไม่เข้านะครับ โอเค แล้วก็ช็อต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 ไปนะครับช็อตนี้ เมื่อกี้นี้ก็คือผมเก็บ stack นะครับ มันจะทำให้เคลียร์ creep ไวนะครับ โอเคครับพยายามเล่นกับ Thunderclap ไว้นะครับแล้วเราก็ฟาร์ม buff แดงต่อแล้วผมก็จะจบล่างนะครับเพื่อไปเอาอาเลนนะครับ ถ้าอาเลนเขาแหลมก็ headshot นะครับผมบอกเลยแค่นั้นไล่ headshot ครับนี่ครับเวลาออกจากป่าเราก็พยายามมี Thunderclap ไปนะครับ ถ้ามี Thunderclap ก็จะเล่นง่ายขึ้นเลยครับโอเคนี่ครับ คิวฟรี motherfucker เรียบร้อย เห็นไหมครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับเอาจริงๆ ถ้า offlane ฝั่งเขาเนี่ยแบบไม่ได้อ่านเกมดีๆก็จะโดนแบบนี้นะครับ ถามว่าวิธีแก้ก็แก้ยังไงนะครับถ้าเล่น offlane ก็คือประมาณ1นาที40ป่าทุกตัวเขาจะฟาร์มเสร็จนะครับ ประมาณนั้นให้เราอยู่ในป้อมไว้อะประมาณนั้น ครับช็อตช็อตช็อตไป โอเคครับเราก็ดักเลยครับ เราเลี้ยวเขาน่าจะมาครับโอเคเราเลี้ยวตาย เรียบร้อย เอาจริงซาต้าไม่ต้องบินก็ได้นะแค่ damage ผมก็เหลือแล้วเอาจริงอะ แค่เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาก็จะเอามังกรนะครับ อารามยังไม่เวล4นะก็เอาได้นะช็อตนี้ โอเคครับเหมือน ผมรอร้านเลยช็อตนี้โอ้โหกดพันอีกไม่ถึงช็อตนี้ผมพลาดเองนะจริงๆอะ ไม่เป็นไรครับ ผมกลัวไอ้คิกแนกไงเมื่อกี้นะ ถ้าตายต้นเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะป่า ช็อตไปช็อตไปเฮ้ยช็อตนี้ไม่ดีนะต้องถอยต้องถอยครับต้องถอย ต้องถอยครับต้องใจเย็นครับเพิ่งใจเสียเพิ่งใจเสีย เราต้องค่อยๆเล่นนะครับท่านผู้ชม โอเคครับแล้วก็เคลียร์ creep เลนกลางเลยครับช็อตนี้เพราะว่าซาต้าไม่น่าจะมาทันนะครับ โอเคครับใจเย็นนะครับใจเย็นอย่าเพิ่งใจเสียเพิ่งใจเสีย 3-1 อยู่ครับผมเขาเพิ่งได้มังกรตัวเดียวเอง โอเคครับผมก็จะเก็บ stack ผมก็จะตี creep ตรงนี้นะครับแล้วเวลาออกผมก็จะพยายาม มี Thunderclap ไปนะครับ โอเคไม่มีละ ขอโทษแล้วกัน ไม่ต้องมี Thunderclap ก็ได้เอาจริงๆอะ อยู่ที่การเล่นของท่านผู้ชมเลยครับประมาณนั้นแต่ผมจะเล่นแบบนี้ไง โอเคครับแล้วก็ตี dark เลยครับเพราะว่าเขาเอามังกรไปแล้วผมก็จะเอา dark ต่อ นี่สวยครับผมสวยจัดประหลัดบอก สวยครับผมเอลสุ solo queue อ้าวเรียบร้อยโดนอารัมโซโล่เหมือนกันนะ เฮ้ยไปปา skill 2ใส่เขาทำไมล่ะ ถ้ามี ถ้าเล่นกับไอ้อะไรวะอาญานะครับ carry ต้องเอาตัวที่เคลียร์ creep เลนได้คนเดียวนะครับ ถ้าเอาอาญามาต้อง carry ต้องเป็นตัวละครที่เคลียร์ creep ได้ด้วยตัวคนเดียวครับก็คือเอลสุนั่นแหละครับ ว่าเกมนี้เพื่อนก็ดับ มาดีเลยนะครับ เอลสูเนี่ยมันสามารถเคลียร์ creep ได้โดยไม่ต้องมี sup นะครับ โอเคช็อตนี้ผมก็จะฟาร์มไปก่อนนะครับ พอ buff ฟ้าขึ้นผมก็ต้องฟาร์มนะครับ โอเคบนยังไง บนยังไงเขาก็อยู่ในป้อมนะครับช็อตเนี้ย เอาจริงที่จริงผมไม่ต้องมาเติมก็ได้นะ เพราะว่าเขาอยู่แต่ในป้อมนะครับ มันจะเสียเวลาผมฟาร์ม buff แดงด้วยเอาจริงอะ ยังไงครับช็อตนี้ ผมสามารถใส่กับสองตรงนี้ได้เลยนะผมไหวแค่นั้นแหละผมไหวเคตายครับโอ้โห เขาโดดไปนะครับ ถ้าเขาไม่โดดไปเมื่อกี้เขาก็ตายครับแค่นั้นแหละ แบบใจเย็นครับใจเย็น โอเคแล้วก็มาฟาร์ม buff แดงต่อเลยครับช็อตนี้ เหมือนแบทแมนผมจะโซโล่เลนด้วยนะครับถือว่าสวยจัดประหลัดบอก โอเคครับโดนผมแค่นั้นแหละไอ้อะไรวะรอเลี้ยวแล้วผมมันแหลมโดนผมเลย เดี๋ยวผมจะ solo queue ให้ดูนะครับรอเลี้ยวถ้าเดินมา โอเคผมไปเติมบนเลยช็อตนี้ โอเคครับ นี่ครับพระเอกมาแล้วครับช็อตนี้ ulti เลยครับเป้งไปหนึ่งทีตาย พยายามมอง map ไว้นะครับรอเลี้ยวก็น่าจะมา เห็นไหมครับ มันก็อ่านไม่ยากเลยนะครับ เอาจริงๆ ถ้าเรามอง map ไปนะครับแล้วก็เดาเอานะครับว่าเขาจะขึ้นมาหรือว่าเขาจะทำอะไรประมาณนั้นนะท่านผู้ชมพยายามมอง map ไว้นะครับ โอเคครับ ได้หรือเปล่าอาเลนตายครับถ้าผมไปถึง อุ้ยไม่น่าทันแล้วนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับ แล้วก็ไปฟาร์มฟ้าแล้วต่อนะครับ ชิ้นแรกผมจะออกเป็นอากูนี่นะครับ โอเคเราก็ฟาร์มไปนะครับถ้าไม่มีอะไรทำเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับช็อตนี้ เฮ้ยอารัมโดนผมนะ อารัมน่าจะเป็นเม็ดส้มด้วยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ตอนผมจบผมเล่นคลิปเนี้ยเสร็จก็คือเขาเม็ดส้มนะครับอารัมตัวเนี้ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับว่า เขาเม็ดส้มจริงจริงหรือเปล่า เฮ้ยอาเลนโดนผม ตายครับ อ้าวน้ำแข็งไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เป็นผมผมจะไม่กดน้ำแข็งนะเพราะว่ายังไงผมก็ตายอยู่แล้วช็อตนะ มันซื้อเวลาได้แค่แป๊บเดียวเอาจริงๆถ้าเป็นผมผมไม่กดนะน้ำแข็งอะ ผมเก็บไว้ใช้ช็อตแบบสำคัญสำคัญดีกว่า เฮ้ยเหมือนเพื่อนผมจะบวกนะครับ ช็อตนี้พระเอกจะไปเติมนะครับ ยังไงครับช็อตนี้ โอเคเราผมจะโซโล่คิกซี่ให้ดูนะครับเอ้ยไม่ใช่คิกซี่ล้อเลี้ยว แจะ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  ตายครับหลบไม่ได้ก็ตายเรียบร้อย โอเคครับช็อตนี้เราไปบนเลยครับโอ้โหบนเลือดน้อยมากเลยครับสองตัวนี้บอกเลยว่าไม่ไหวกับผมแค่นั้นแหละช็อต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  เรียบร้อย triple kill ไปครับผม เอาจริงอาญามันโกงมากเลยนะครับแต่ตอนนี้มันหลุดแบนมาก็งงมากเลยมันหลุดแบนมาวะ มันไม่น่ากลัวใช่ไหม บางคนก็บอกว่าอาญาไม่น่ากลัวแต่ผมมองว่าอาญามันถ้าขี่หัวกับพวกนาคอสแบบ ขี่หัวตัวอะไรก็ตามนะครับแบบมันจะโหดมันจะดูโหดขึ้นมาทันทีดูนะครับผมล็อกทำไมเพื่อน ตายครับ เป้งอุ้ยเรียบร้อย แบบ อารัมล็อกปุ๊บอาญาผมก็กด ulti สวนปั๊บประมาณนั้นแต่ที่จริงอาญาไม่ต้องกด ulti ก็ได้นะเมื่อกี้นะเอาจริงอะ โอเคครับแล้วก็เคลียร์ creep ไปนะครับ เอ้ยค้างค้างค้างเฮ้ยเฮ้ยโอเคมาแล้ว เอลสูแม่นอยู่นะเอาจริงอะ เอลสูตัวนี้ตึงอยู่นะเนี่ย ช่วงนี้ผมก็เล่นแต่ Tulen นะครับเพราะว่าเป็นลูกรักของผมนะครับ ผมแบบเป็นเมน Tulen ตั้งแต่เกิดอะ ไม่อยากจะโม้หรอกจริงๆอะ โอเคเราก็ตี ไอ้ dark ไปนะครับแล้วก็ปล่อย dark เลย ปล่อย dark ตรงกลางเลยนะครับเกมนำ ผมก็จะชอบปล่อยตรงกลางแหละครับ เวลา dark อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเดินไปถึงป้อมไวดี ยังไงครับคิกแน็ก มาไหมคิกแน็ก เหมือนล้อเลี้ยวเขาจะรู้นะครับว่าเราอยู่ในพุ่ม แล้วก็พยายามปา skill 1ต่อเข้าไปนะครับ skill 1เราก็แรงนะครับ ยิ่งใกล้ยิ่งแรงครับ เหมือนแวนเอนจอยครับ เหมือน ulti ของแวนเอนจอยสมัยมาก่อนนะครับ ที่แวนสายเวทประมาณนั้นนะครับ ยิ่งใกล้ยิ่งแรง ผมบอกสำหรับคนที่ไม่เห็นภาพนะครับ เผื่อจะเห็นภาพมากขึ้น เข้าเลยครับช็อตเนี้ย อุ้ยโดนล็อก ดูท่านผู้ชม โอ้โห โคตรอึด โคตรอึดอ่ะ โอ้โห น่าจะตายครับ โอ้โห ท่านผู้ชมเห็นไหมครับช็อตเมื่อกี้ ก็คือแบบผมอึดมาก ผมยืนแบบเป็นชั่วโมงได้เลยเมื่อกี้นะ อาญามันโกงจริงท่านผู้ชม โอเคครับผม ถ้าเมื่อกี้ไม่มีไออาเลนมันไม่มี ulti ก็คือแบบเมื่อกี้ผมไม่ตายนะเอาจริงๆเมื่อกี้ผมรอดนะครับ ขนาดเมื่อกี้นี้ผมโดน damage สุดๆ ก็คือแบบอาญากด ulti ให้ผมทีก็คือแบบผมยืนนานมากอะท่านผู้ชม ก็คือแบบอาญามันโกงมากครับ ต้องแบนนะครับ บอกเลยอย่าให้หลุดนะครับอาญา โอเคเขาเอา buff ผมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันแค่นั้นเลยเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับ เหมือนแบทแมนจะสั่งรวมบนนะครับอ๋อแบทแมนผมโดนเปิดนะครับ จังหวะนี้ผมต้องมาช่วยเพื่อนนะครับ ulti ใส่ไปหนึ่งทีครับอารัมล็อกผมแล้วยังไงเพื่อน แล้วยังไงอะเพื่อน แล้วยังไงอะเพื่อน ตายครับ เรียบร้อยซาต้าบิน โอเคซาต้าตกเครื่องนะครับ โอเคเราก็มาเคลียร์ creep เลนบนครับ ปล่อยเพื่อนเอามังกรไปนะครับ ครับ Thunderclap ขึ้นนะครับ เวลา Thunderclap ขึ้นแล้วก็หาวิ่งหาช็อตๆนะครับ โอเคครับเราเลี้ยวตายนะครับ โอเคเขาหลบได้ หลบได้ก็ตามเดิมนะครับ เพราะว่าโดน Thunderclap ผมนะครับ ครับนี่ครับพยายามมี Thunderclap ไว้นะครับ เล่น Tulen โอเคแล้วก็เหมือนจะมีคนอยู่เลนล่างนะครับเราก็มาดักเขาเลยนะครับ ยังไงเขาเดินมาหรือเปล่าเขาไม่น่าจะเดินมานะครับ เหมือนเขารู้นะครับ ว่าเราจะดัก เราก็พยายามมอง map ไว้นะครับ โอเคเอา dark เลยนะครับช็อตนี้ เอา dark เลยเอา dark เลยครับช็อตเนี้ย โอเคครับ ตี dark ไปเรื่อยๆนะครับช็อตนี้ โอกาสที่เขาจะลาเราได้ 0.0% นะครับ เพราะว่าผมมี punish เฮ้ย สวย ที่จริงเราไม่ต้องรีบกด punish ก็ได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าผมรีบกดไง ถ้าใครอยากเอาชัวร์ก็ไม่ต้องรีบกดนะครับ โอเคครับ เหมือนอาเรนเขาจะออกกันเวทมาแล้วนะครับ ต้องออกมาอยู่แล้วนะท่านผู้ชม โอเคครับ แล้วก็มี Thunderclap ขึ้นนะช็อตนี้ โอเค carry เขาตายนะครับ ดูครับ เล่นกัน Thunderclap ช็อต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 ตาย เป้งเรียบร้อย แล้วก็เอาเลนต่อนะครับ ช็อตช็อตช็อตเรียบร้อย ตาย เห็นไหมครับ Thunderclap เวลาเล่น Tulen นะครับ เราต้องเล่นกับ Thunderclap ไว้นะครับ บอกเลยแค่โดน Thunderclap ก็ แรงแล้วนะครับ ถ้าเป็น carry กับ mage โดนก็คือเจ็บมากๆนะครับ เพราะว่า mage กับ carry เขาไม่ออกกันเวทอยู่แล้ว แต่ carry บางตัวเขาก็ออกนะครับ เฮ้ย โอ้โห อารัมเขาจะล็อกผมอย่างเดียวเลยอะ แต่อาญาผมก็รีบกด ulti เกิน เอ้ย รีบกด ulti เกินนะ แบบกด ulti เร็วเกินอะ ครับ แล้วก็มาฟาร์มฟ้าต่อเลยครับช็อตนี้ ยังไงครับช็อตนี้ มีใครเดินมามิจ้า โอเคครับ ยังไงอารัมเขาก็อึดนะครับ อารัมเม็ดส้มด้วยครับ คนนี้ เพราะว่าผมจำได้นะผมตอนผมเล่นเสร็จปุ๊บผมก็เห็นไอ้เม็ดส้มเขานะครับ เม็ดส้มเขามันโผล่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็จบเกมแล้วก็มันก็เด้งรายชื่อแล้วเม็ดส้มเขาก็ขึ้นมาประมาณนั้นนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคยังไงช็อตนี้ โอเคไม่มีใครอยู่ในพุ่มนะ ต้อง ใจเย็นนะครับใจเย็น Dark Slayer ก็จะเกิดแล้วนะครับ ผมว่าเกมนี้เราต้องเอา Dark นะครับ ไม่งั้นจบไม่ได้แน่นอน เฮ้ยยังไงอาเลน เกมก็จะเข้าไปตอดนะครับ เฮ้ยแต่เพื่อนใส่สุดว่ะ ตายปะ สวย ถอยครับช็อตนี้ เรียบร้อยซาต้า เฮ้ยเหมือนด้วงจะตายนะครับ นี่ครับ skill 2แล้ว skill 1ใส่ไปครับช็อตเมื่อกี้ โอเคน่าจะได้ป้อมกลางนะครับ สวย โอเคแต่ไม่น่าจะจบได้นะครับ นี่ครับพยายามปา skill 1ใส่ไปนะครับ ถึงมันดูเหมือนไม่ค่อยแรงนะครับ skill 1แต่มันแรงนะครับ อ้าวตายครับด้วงเรียบร้อยเข้ามาแบบนี้ก็ตายดิ อาญารีบกด ulti เกินนะเอาจริงๆอะ ไม่ต้องกด ulti ก็ได้นะเมื่อกี้ โอเค Dark เกิดแล้วนะครับ เอาจริงเราต้องไปเอา Dark นะ โอเคครับ ผมก็จะพยายามกดเขาไปนะครับ ไม่ให้เขาออกมา สวย ตายปะโอเคไม่ตายเอ้ยโดนอารามล็อกอะโอ้โหเขา flick มาเลยอะ โอเคครับข้อเสีย flick ฟรีนะครับ ก็พยายามกดเขาไว้นะครับ โอเคเราก็ไปเอา Dark กันเลยนะครับช็อตนี้ นี่ครับ เอา dark เสร็จก็น่าจะจบแล้วนะครับท่านผู้ชม อ๋ออาญาได้ dark เฉยเลย ปล่อยเลยเพื่อน เขาจะปล่อยเลนล่างหรือเปล่า ครับผมจะสับของเลยนะครับช็อตนี้ เอาเป็น ก่อเกิดนะครับแล้วก็เคียว หรือใครจะเล่นเป็น น้ำแข็งก็ได้นะครับแต่ว่าน้ำแข็งเนี่ยผมเล่นยังไม่ค่อยเซียนนะครับ โอ้โหแหลมแบบนี้ตายนะครับ เรียบร้อยเฮ้ยหลายต่อเนี่ย โอเคครับ ผมก็ใส่ไปเลยครับช็อตเนี้ย ตายไม่เป็นไรครับเขาก็ใส่ skill ใส่ผมมาละ โอเคผมก็น่าจะตายนะครับไม่น่ารอดเรียบร้อยโดนล้อเลี้ยวลำยับเลยกู ยังไงครับ skill เขาหมดแล้วนะ ยังไงครับจะจบได้หรือเปล่าช็อตนี้ อ๋อแบทแมนนะครับสวย โอ้แต่เมื่อกี้ไม่มีอารัมก็คือน่าจะได้หมดนะครับ หมายถึงทีมเรานะครับหมด โอเคครับน่าจะจบแล้วนะครับช็อตนี้สวย เหลือเลนตัวเดียวนะครับ เราก็ได้มา12 kill นะครับ ยังไงครับช็อตนี้ จบได้หรือเปล่า สวย สวยน่าจะจบแล้วนะครับผมท่านผู้ชม เรียบร้อยสวยโอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับว่าอารัมมันเม็ดส้มจริงหรือเปล่า อารัมเม็ดส้มนะครับผมเจออารัมเม็ดส้ม เผื่อท่านผู้ชมบางคนไม่เชื่อไงว่าแบบพูดเจอเอ็กเจออารัมเม็ดส้มเม็ดส้มเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า เจอจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแรง12 ดาวครับ โอเค MVP ก็ตกเป็นของ THE NONKUNG เนี่ยครับผมอารัมเม็ดส้ม